ใครเป็นใครสายใยแมนยู อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ตำนานแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ด ในเมืองกลาสโกว์ สกอตแลนด์ ท่ามกลางเสียงค้อนเหล็กในอู่ต่อเรือ และบรรยากาศแรงงานที่หนักหน่วง เด็กชายคนหนึ่งชื่อ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เติบโตขึ้นพร้อมความเชื่อที่ว่า การทำงานหนักคือบันไดสู่ความสำเร็จ สนามฟุตบอลเล็กๆใกล้บ้าน กลายเป็นที่ที่เขาซึมซับบทเรียนเรื่องความทุ่มเท และความมุ่งมั่นตั้งแต่เยาว์วัย แม้เขาจะเป็นนักฟุตบอลที่เล่นในตำแหน่งกองหน้า และทำประตูได้ไม่น้อยในสมัยอยู่กับดันเฟิร์มลินแอตเลติกและเรนเจอร์ แต่เฟอร์กูสันรู้ดีว่าจุดแข็งของเขาไม่ใช่แค่การยิงประตู หากแต่คือความสามารถในการนำคนและสร้างทีม เขาตัดสินใจแขวนสตั๊ดในวัยเพียง สามสิบสอง ปี เพื่อก้าวเข้าสู่เส้นทางการเป็นผู้จัดการทีม ความสำเร็จกับอเบอร์ดีน การล้มยักษ์แห่งสกอตแลนด์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เฟอร์กูสันเข้ามาคุมอเบอร์ดีน สโมสรที่ในเวลานั้นถูกบดบังรัศมีโดยสองมหาอำนาจแห่งลีกสกอตอย่าง กลาสโกว์เรนเจอร์และกลาสโกว์เซลติก ด้วยวินัยเหล็กและมาตรฐานที่สูง เขาพลิกโฉมอเบอร์ดีนให้กลายเป็นทีมที่ไม่เกรงกลัวใคร เขาพาทีมคว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีก สาม สมัย สกอตติชคัพ สี่ สมัย และจุดสูงสุดคือแชมป์คัพวินเนอร์สคัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม หลังจากเอาชนะเรอัลมาดริดในนัดชิงยุโรป ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลสกอตแลนด์ และเป็นใบเบิกทางให้ชื่อของเฟอร์กูสันถูกพูดถึงทั่วทวีปยุโรป ภารกิจฟื้นคืนชีพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งในตอนนั้นอยู่ในช่วงตกต่ำ หลังจากไม่ได้แชมป์ลีกมานานกว่า สิบเก้า ปี ตัดสินใจดึงตัวเฟอร์กูสันมารับตำแหน่งผู้จัดการทีม ความท้าทายนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งที่เขาเคยเจอ ช่วงแรกไม่ราบรื่นเลย ผลงานในลีกไม่น่าประทับใจ หลายคนรวมถึงสื่อเริ่มตั้งคำถามว่าชายจากสกอตแลนด์คนนี้ จะอยู่รอดหรือไม่ จนกระทั่ง เอฟ เอ คัพ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ได้หลังจากชนะคริสตัลพาเลซในนัดรีเพย์ ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าชัยชนะครั้งนั้น คือจุดเปลี่ยนที่ซื้อเวลาให้เฟอร์กูสันได้สร้างทีมต่อ พลังของเยาวชน เฟอร์กี้เฟสลิง เฟอร์กูสันไม่เชื่อในคำพูดที่ว่า คุณไม่สามารถคว้าแชมป์ด้วยเด็กๆได้ ตรงกันข้าม เขาสร้างทีมจากกลุ่มนักเตะเยาวชนฝีมือดี อาทิ ไรอัน กิก พอล สโคล เดวิด เบคแฮม นิกกี้ บัต และแกรี่ ฟิล เนวิล ที่ต่อมากลายเป็นกระดูกสันหลังของทีมในยุคทอง แชมป์ลีกแรกในรอบ ยี่สิบหก ปี ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง เก้าสิบสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กลับมาครองแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษอีกครั้ง หลังรอคอยถึง ยี่สิบหก ปี ความสำเร็จครั้งนั้น คือการยืนยันว่าปรัชญาและวิธีการทำทีมของเฟอร์กูสันได้ผล และเป็นการปลุกยักษ์ใหญ่ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ค่ำคืนแห่งบาร์เซโลนา ทริปเปิลแชมป์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือจุดสูงสุดของยุคเฟอร์กูสัน ยูไนเต็ดคว้าพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ในปีเดียวกัน โดยนัดชิงยุโรปที่สนามคัมป์นู พวกเขาเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกด้วยประตูจากเท็ดดี้เชอริงแฮม และโอเลกุน่าโซชา ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ภาพการคัมแบ็กในนาทีสุดท้าย กลายเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า Never Give Up ในยุคเฟอร์กี้ การสืบทอดตำนาน ตลอด ยี่สิบหก ปีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เฟอร์กูสันคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สิบสาม สมัย เอฟ เอ คัพ ห้า สมัย ลีกคัพ สี่ สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สอง สมัย จนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเซอร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เฟอร์กูสันไม่ใช่เพียงผู้จัดการทีม เขาคือสถาปนิกผู้สร้างจักรวรรดิลูกหนังแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาปลูกฝังวินัย ความเชื่อมั่น และจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ให้กับทุกคนที่สวมเสื้อสีแดงเพลิง เรื่องราวของเขายังคงถูกเล่าขาน และจะอยู่ในความทรงจำของแฟนบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปตลอดกาล ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ